For fuck's sake.
แล้วใช่ไหม
สวัสดีครับวันนี้จะมาจัดกิจกรรมของ WereWolf นะฮะ ของแคน WereWolf
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงดิ
1-1จัด1-1ภายในแคนนะครับ แบ่งกันเป็นสองฝ่ายนะ หน้าเมืองกับหลังเมือง วิ่งมาบวกกันเลย ทำอะไรวะนะ
เอายัง
เฮ้ยอย่านะเว้ยผมกรรมการนะเว้ย
เอาหนึ่งดอกเลย
<laughs>
ยิงเลย
ยิงเบยยิงเบย
เอาเลยเอาเลย
วิ่งมาบวกกันเบย
<laughs> น้องดังน้องดังทำไมหลบอยู่หลังรถอย่างนั้นนะหัวโล้นเลย
ระวังนะระวังนะ
เฮ้ยรอด้วย <laughs> วิ่งมาแล้วครับด้วยความเร็วสูง
แล้วบวกแล้วครับบวกแล้วโอ้โหมันมาก
เฮ้ยขอเดือดหน่อยเดี๋ยว
1-1แล้วระหว่างคุณเซฟกับน้องดังนะฮะ
เอาปืนอะไรมายิง
เฮ้ยใครมายืนบังวะ
ผีผีผีเคลียร์ผีหน่อย
ข้างหลังเคลียร์ผีหน่อยครับ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เฮ้ยผีมาข้างผมอะโกดังอะ
ยิงเลยฮะ ยิงเลยยิงเลยเดี๋ยวผมเคลียร์ให้
ไม่รู้เคลียร์เอง
มีเองอะ
เอ๋
ผมยิงแล้ว
ว่าผมยิงให้ก็ไม่เอา
โอ้ยเกาะติดไม่ทันเลยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เอาละครับเริ่มบวกแล้วครับเริ่มบวกแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เอาแล้วครับกำลังดูเชฟโอ้โหยิงแล้วครับโอ้โห
ล่วงแน่นอน
ดูน้องดังโอ้โหน้องดังไปแล้วครับ <laughs> คู่แรกนะคุณเซฟชนะครับผม
ไปเลย ปืนดีดมากโอ้โห
เย้
โอ้แนะนำเลยปืนไอไอนี่ทิ้งไปได้เลยฮะจับแม่งยัดถังขยะไปเลยฮะ
เออ เออ
เดี๋ยวคู่ต่อไปมาผมเอง
คู่ต่อไปใครครับ
ผมกับใครครับ
ตลกดีออก